เอาละครับเราส่งเบรกแรกกันนะครับกับทางด้านอดีตผู้สอนจากไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามและไปทำทีมประสบความสำเร็จมากมายหลายภาคนะครับตอนนี้จะกลับบ้านอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับการทำทีมเข้าสู่อาชีพครับสำหรับชำนาญแพรขุนทดครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
พี่บูครับทราบข่าวว่ามาหลังจากที่ไปทำทีมหลายๆสโมสรทั้งใต้เหนืออีสานออกตก ตอนนี้เห็นว่าจะกลับมาทำสโมสรที่บ้านเกิดนี่มันมันเป็นยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย
อยากกลับมาอยู่กับแม่ครับ แม่ท่านอายุเยอะแล้วก็เริ่มแรกคือช่วงปิดเล็ก ผมกลับมาบ้านแล้วมามาสอนน้องๆแถวบ้าน เราเห็นเขามีความมุ่งมั่นนะครับก็เลย สอนช่วงปิดเล็กได้เดือนนึงแล้วเด็กเยอะก็เลยตัดสินใจว่าน่าจะสร้างเด็กบ้านเราบ้างเพราะเราสร้างเด็กที่อื่นมาเยอะแล้วสร้างมาเยอะมากติดทีมชาติก็เยอะติดสโมสรไทยลีก ปัจจุบันไทยลีกหนึ่งเยอะแยะ ก็อยากจะสร้างที่บ้านเราบ้างครับ
ก็คือทำมาทุกสโมสรนี่มันเกิดอาการเบื่อหรือว่าไม่เอาแล้วไม่อยากจะทำแล้ว
มันน่าจะคล้ายๆจะอิ่มตัวหรือประมาณนี้ครับเพราะว่าเราก็ไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองสามสี่อะไรเราทำหมดแล้วทุกๆภาคเราทำหมดแล้วให้อาชีพกับคนลูกศิษย์หลายๆคนแล้วแต่บ้านตัวเองที่เราเรียนตั้งแต่เด็กจนโตจนจบอะเราไม่เคยให้เลยอะ ผมก็จะเริ่มจาก academy ก่อนครับเปิด academy โดยใช้คำว่า บี ยู นี่แหละครับ บี ยู นี่คือบูเนี่ย บี ยู หนองกี่ เอฟ ซี นะครับ สร้างขึ้น academy มาก่อนเสร็จแล้วผมก็จะจดทะเบียน ส่งเมเจอร์ลีก คือความหวังสูงสุดเลยคืออยากให้ทีมบ้านเกิดตัวเองมีบอลอาชีพ มีเวทีเวทีหนึ่งให้น้องๆลูกหลานเราเนาะได้มีเวทีเล่นเป็นบอลอาชีพหน่อยเพราะว่าห้วยแถลงอำเภอใกล้ๆเคียงกันซึ่งอำเภอที่เล็กกว่าเรามาหลังเราเขายังมีบอลอาชีพเลยให้ลูกหลานได้เล่นเลย ผมคนเดียวอาจจะทำได้ไม่หมดหรอกครับแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในในในอำเภอในในบ้านเราเนี่ยถ้าได้แรงสนับสนุนจากเอกชนแล้วก็ผู้ใหญ่น่าจะมีโอกาสได้ไปได้ง่ายครับ
สถานที่ตั้งของสนามหรือว่าอะคาเดมี่ต่างๆมาอยู่ตรงไหนของหนองกี่ครับพี่
ผมใช้ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมโรงเรียนเก่าผมนะครับแล้วก็โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนสุขหนองกี่สุขสำราญ ซึ่งมันอยู่ใกล้แคมป์แคมป์นี่ผมมีแคมป์กินนอนให้เด็กๆนะครับอยู่อยู่ใกล้ๆกันที่ที่ที่โรงเรียนหนองกี่สุขสำราญครับใกล้ๆกันนะครับ
ทีนี้แน่นอนการทำทีมแบบอาชีพเนี่ยพื้นฐานต้องใช้เงินผู้หลักผู้ใหญ่เขาส่งเสริมสนับสนุนยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ส่วนตัวล้วนๆครับโดยส่วนตัวทั้งหมดเลยครับ ทั้งทำแคมป์เก็บตัวทั้งอุปกรณ์กีฬาทั้งหมดการฝึกซ้อมของตัวเองหมดเลยครับอนาคตเนี่ยคือปีนี้ผมพยายามที่จะพาน้องๆสมัครเมเจอร์ลีกแล้วดีดดีดทีมขึ้นให้ได้ให้เร็วที่สุดสู่บอลอาชีพให้เร็วสุดครับ
พี่บูตั้งใจที่จะทำตรงนี้กี่ปีถึงเอาตรงๆแบบชัดๆมันจะถึงไทยลีกตอนไหน
ครับ โอ้โหผมว่าผมตัวผมเองที่ว่าผมตราบจนผมยังอยู่ครับ ถ้าผมยังมีแรงอยู่ทุกอย่างอยู่ผมผมจะเอาให้ให้เร็วที่สุดเพราะผมอยากดูความสำเร็จของผมเองบั้นปลายชีวิตตอนนี้ก็ห้าสิบห้าสิบกว่าง่ายๆมันก็เยอะแล้วอยากจะเกษียณนี้แล้วก็เผื่อให้น้องชายอย่างมาเสื้อเชี่ยวชาญแล้วก็น้องชายคนโค้ชรันต่างๆเขาได้กลับมาบ้านเขา เดี๋ยวเขาปลดเกษียณเราก็มี academy หรือมีทีมทีมอำเภอของเราอะทีมอาชีพเราอยู่เนี่ยอยากให้บ้านเราได้ไปผมบอกผมมาดูแล้วผมไม่เคยเจอผมเจอแต่ลูกหลานบ้านอื่นภาคเหนือภาคตะวันออกภาคทุกภาคไปหมดแล้วแต่ลูกหลานบ้านเราคือเขามีความมุ่งมั่นแต่เขาไม่มีทรัพย์วงการฟุตบอลหายไปตั้งแต่รุ่นผมแล้วบอลหนองกี่ผมว่าผมก็ไม่แพ้ใครหนองกี่มันขึ้นตรงจากจังหวัดบุรีรัมย์ เมืองเราคือเมืองกีฬาครับบุรีรัมย์เราเมืองกีฬาหนองกี่เป็นทางผ่านทางทางด่านแรกเลยที่เข้าสู่บุรีรัมย์ ผมก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เลยผู้ พี่น้องที่เป็น ชาวหนองกี่หรือว่าเป็นเขยเป็นอะไรต่างๆครับอย่ามาช่วยกันมีอะไรก็มาช่วยช่วยกันครับมาแชร์ไอเดียคนไหนไม่ได้เข้ามามีสิ่งไหนมาแชร์ไอเดียกันแชร์ความรู้กันสนับสนุนส่วนไหนได้บ้างก็มาช่วยกันเพื่อลูกหลานเราทั้งนั้นเก็บสิ่งดีๆให้ลูกหลานเราเราต่อไปเราอาจจะไม่อยู่ลูกหลานเราจะมีอาชีพต่อไปข้างหน้าครับความคิดผมครับ
ที่พูดอย่างเงี้ยตอนเนี้ยก็คือนายใหญ่ก็อาจจะฟังอยู่เพราะว่าแกก็ชอบชอบดูรายการผม
ครับ ครับ
เกิดเขาดูอยู่
ครับ
ท่านเนวินที่ชอบดูหนึ่งอำเภอในบุรีรัมย์จะบอกไว้
ครับ ครับ ก็ต้องหวัดดีนายใหญ่ครับเป็นเนวินครับผมก็เป็นนักฟุตบอลบุรีรัมย์มาแต่กี่ทุกประเภทเราเป็นโค้ชบุรีรัมย์มาก่อนแล้วด้วยตั้งแต่ตอนต้นที่เริ่มต้นมาผมก็อยากให้นายช่วยสนับสนุนอำเภอเล็กๆอีกอำเภอหนึ่งเพื่อเป็นเขาเรียกเป็นกิ่งก้านสาขาของท่านสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีครับมาสนับสนุนน้องๆหน่อยเพราะว่าผมมองว่าหนองกี่คนบ้ากีฬาบ้ากีฬามากเพราะเป็นเมืองกีฬามาก่อนก่อนทุกที่เลยครับก็อยากให้นายมาช่วยสนับสนุนหน่อยครับ
เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อ ขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน